ยางแท่นเครื่องนะคะ ตัวนี้เป็นยางแท่นเครื่องของ Honda Civic นะคะ 88 ถึง 92 ข้างซ้าย ปีประมาณนี้นะคะ ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ มาดูรูในกันก่อนนะคะ รูใน 12 มิลนะคะ ลักษณะหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มีรูยึด 2 รูตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะ 14 มิล ตรงนี้จะ 10 มิลนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นเกลียวนะคะ เกลียวครึ่งหนึ่ง โอเค ทางนี้ไม่มีเกลียวนะคะ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นรูยึดนะคะ เกลียวในเหมือนกัน ประมาณ 6 มิล อันนี้จุดกึ่งกลางของรูน็อตนะคะ 49 มิล 57 มิลนะคะ 57 มิล 86 85 มิลค่ะ 85 มิลนะคะ แล้วก็ จากจุดนี้มาจุดนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวดูนะคะ ประมาณนี้นะ มาถึงตรงนี้นะ 14 เซนค่ะ 14 เซนติเมตร โอเค ถ้าจากจุดนี้มาจุดนี้นะคะ ประมาณ 15.5 เซนนะคะ จากจุดนี้มานี่ นี่ค่ะ